นี่ครับ อยู่กับนี่ครับนิสสัน อัลเมร่าใหม่ครับ สวัสดีครับผมโยครับ และนี่คือรายการ Y-Life อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว Minor Change นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปถึง สาม ปี มันมีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ มาดูกันชัดๆครับกับนิสสัน อัลเมร่าตัวโฉมใหม่ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยครับ โลโก้ครับ เป็นโลโก้ตัวใหม่ละ ซึ่ง เอ่อโลโก้ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ในนิสสัน อัลเมร่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็นิสสัน อัลเมร่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวประกอบในประเทศนะครับนี่ หลายคนน่ะที่ใช้อินเทอร์เน็ตอะไรกันมาเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าตัวนิสสัน อัลเมร่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าที่เมืองนอกเขาได้เริ่มใช้ไปแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยตัวที่มาในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็ประกอบในประเทศไทยด้วยเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีการดีไซน์นะครับกระจังหน้าเนี่ยแบบใหม่เลยครับ แล้วก็เป็นแบบ V shape คือนิสสันเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยตั้งแต่นิสสันคิกหรือว่านิสสันเทอร่าเนี่ยเราก็จะเห็นดีไซน์ลักษณะท่าทางแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ กันมาแล้วครับ ตัวนี้นี่ ก็จะมี นี่ ตัวคลิปสีเงินเงินนี่นะครับนี่ทั้งสองด้าน แล้วก็จะมีเส้นคลิปสีเงินเนี่ยไล่มา ทำให้เอ่อรู้สึกเลยว่านิสสันอัลเมร่าตัวนี้มีขนาดที่กว้างขึ้นนะครับ ไฟนะครับไฟหน้า ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยใหม่ใหม่ด้วยมีตัวเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติละเนี่ยคือใหม่พิเศษมาเลย นี่ครับ ไฟตัดหมอกครับ มิติของตัวถังนะครับ ก็ยังคงเท่ากับนิสสัน อัลเมร่าตัวเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของการดีไซน์ใหม่สีใหม่ ซึ่งสีเทานี้ครับก็จะเป็นสีของตัวใหม่นี่เลยนะครับ ตัว Almera ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นสี Grey Sky Blue นะครับ สีตัวนี้เนี่ยก็ทาง เทคนิคนะครับ ก็จะบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิของแสงนะครับ เวลาเราอยู่ในแสงแบบนึงก็จะเห็นเป็นสีเทา แสงอีกแบบนึงก็จะเห็นเป็นสีเทาฟ้า แสงอีกแบบนึงก็อาจจะเป็นเทาม่วง แล้วก็ คุณเห็นเป็นสีอะไรครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยผมบอกเลยว่า สวยสวยมาก สวยจริงๆ ต้องไปดูคันจริงสวยขนาดไหน นี่ครับล้อขนาด สิบห้า นิ้ว ซึ่ง คราวนี้เนี่ยเขาให้ตัววัดลมยางมาด้วยนะครับ มีกล้อง ก็สำหรับนิสสันนะครับ ไฮไลท์ของเขาก็คือมีกล้องรอบคันมาให้ละ เออ นี่นะครับ นี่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 ย้อนมาดูหน่อยนี่ ตัวโลโก้ตัวใหม่เนี่ยก็ มาที่ กระทะล้อด้วยครับ เนี่ยสวยไหม โอ้ยังสวย นี่ครับไฟท้ายครับ ด้านหลังนี่ ตัวที่เราได้มารีวิวเนี่ยในวันนี้ก็จะเป็นตัว วี แอล นะครับ นี่ เห็นไหม โลโก้ใหม่แบบมินิมอลครับ สีเงินไม่ใช่สีเงินแบบโครเมียมแบบเงาๆนี่นะ เป็นสีเงินแบบโครเมียมแบบ gunmetal นะครับ แล้วก็ด้านในตัดด้วยสีขาวสวยมาก อันนี้บอกเลยว่าชอบมาก สเกิร์ตล่างครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับ เป็นรถบ้านที่ดูซิ่งอยู่นะครับ นี่ มีลายตรงนี้ เป็นคาร์บอนคาร์บอนนี่ มีตัว รีดรีดลมนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ นิสสัน อัลเมร่า ตัว Minor Change นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสี่รุ่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นสี เขาเรียกอะไรสีการตลาดแล้วกัน ซึ่งสวยมาก แล้วก็เป็น two-tone ด้วยหลังคาดำ นี่ครับสำหรับนิสสัน อัลเมร่านะครับ ตัวโฉมใหม่ตัวนี้นะครับ เขามานี่ ยิ่งกว่าดีไซน์รถอ่ะมันคือกุญแจครับ นี่เราได้กุญแจใหม่กันแล้ว ดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ มี สัญลักษณ์ครับ ตัวใหม่ล่าสุดด้วย และกุญแจตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีไซน์ใหม่อย่างเดียวนะ มันมาคู่กับระบบนี่ ตอนนี้รถมันล็อกอยู่ เวลา เอ้ย คุณจะเปิดฝาท้ายเนี่ยให้เพื่อนไปหยิบของเนี่ย คุณไม่ต้องเดินไป แต่คุณยืนยืนอยู่เงี้ย แล้วคุณก็กด เนี่ย ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมา เฮ้ย เห็นรถเล็กๆงี้นะ อีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือนี่ครับ ความจุของพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ซึ่งมันกว้างมากเนี่ย ลึกไปถึงนู่นน่ะ ดูดิ นี่ผมเอื้อมสุดแขนยังไปไม่สุดเลย ก็ความจุนี่ใหญ่มาก วางกระเป๋าเดินทางได้อย่างน้อยก็มีสักสองใบสามใบอ่ะเนี่ยดูถุงก๊อฟก็ได้เลย สองลูกชัวร์ๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ เจ้ากุญแจตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นกุญแจอัจฉริยะตัวใหม่ของ นิสสัน อัลเมร่า นะครับ และเป็นครั้งแรกของรถ B segment เลย ของนิสสันที่ทำอันนี้ได้นะครับ นอกจากว่ามีมันจะแค่เปิดปิดฝาท้ายเหรอ ไม่ใช่หรอก นี่มันสตาร์ทรถได้ด้วย นี่นะครับ ตอนนี้รถรถล็อกอยู่เนาะ ต้องล็อกรถก่อน อ่ะ เรากด ตอนนี้ครับ เรากดล็อกรถก่อนครับ มึก โอเค แล้วเราก็กดสตาร์ท นี่ ทำได้แล้วอ่ะ ก็ข้อดีนะครับ ก็คือว่าเวลาคุณจะออกจากบ้านเนี้ย แล้วก็รถมันจอดอยู่กลางแจ้งเนี่ย คุณก็แค่นี้กดจากรีโมทตัวนี้ ปึ้งเข้าไปให้ รถก็สตาร์ท warm เครื่องไว้ แล้วก็เปิดแอร์ให้ด้วย ก็ใช้เวลา ถ้าสมมุติเราไม่ได้มาที่รถนะ ประมาณสักสิบนาทีอะรถมันก็จะดับไปเอง แต่ทีนี้คุณจะถามละ เริ่มมีข้อสงสัยว่า เฮ้ย สตาร์ทไว้เงี้ย แล้วมันปลอดภัยเหรอ ใครมาถึงปุ๊บเปิดรถเข้าไปขับต่อได้เลยทำไงอะ ไม่ครับ คุณจะต้องนี่มากับกุญแจนี้ เนี่ย เปิดไม่ได้ป่ะ ขนาดถือกุญแจอยู่อะ มันยังเปิดไม่ได้เลยอะ เนี่ย ดูดิ คุณก็นี่ก่อน ปลดล็อก รถรับรู้แล้วอ่ะเราเข้ามาในรถ ถามว่าพอเข้ามาในรถแล้วมันยังปลอดภัยอยู่ไหม ปลอดภัยอยู่ครับ เพราะว่านี่กุญแจอยู่คุณแล้วนะ สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปเลยคือเหยียบเบรกครับ แล้วก็กดสตาร์ททีหนึ่ง นี่ รถถึงจะพร้อมใช้งานครับ แล้วก็ขับต่อไปได้อ่า ไงเจ๋งนะ โอเค โดยรวมนะครับของเจ้านิสสัน อัลเมร่าตัวโฉมใหม่นี่นะครับ ผมมองว่า เฮ้ย มันเป็นรถ B segment ที่แบบหน้าตาดีขึ้นน่ะ สวยขึ้น ดูหรูหราขึ้น ทันสมัยขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย มันอัดแน่นมาด้วย ระบบอัจฉริยะต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เราไปดูภายในก่อน โฉมนี้เนี่ยห่างจากตัวโฉมแรกประมาณสามปีนะครับ แล้วเราก็ไล่มาดูกันนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยแบบเดิม พวงมาลัยนี้เนี่ยก็ บอกได้เลยว่า มัน มันดีอ่ะ เออไม่จะบอกไง มันดี มันดีเพราะเนี่ยดีไซน์ของเขาก็เป็นแบบว่ารูป D shape นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นแบบตัดตรง มันดูสปอร์ต และที่สำคัญเลย มันไม่สีขา เนี่ย มันไม่สีขา แล้วก็โลโก้นี่ครับ โลโก้ใหม่ อ่า หน้าปัดก็เป็นแบบวงแหวนสองวงนะครับ และคราวนี้เนี่ยเขามากับนี่ครับ เพิ่มเทคโนโลยีความปลอดภัยครับ ก็ด้วยเขาตอนนี้เขาก็จะมีกล้องตัวนี้ ทำงานร่วมกับตัวเรดาร์หน้ารถนะครับ ตรงกระจังหน้าเนี่ย มันก็จะทำให้เอ่อมีระบบ Cruise Control ครับ ควบคู่ไปกับการควบคุมเลนในช่องจราจรนะครับ ถ้าเกิดเราออกนอกเลนไปนี่เนี่ยพวงมาลัยมันก็จะแบบสั่นเบาๆ อันนี้อาจจะต้องไปลองบนถนนกันดู นี่ อันนี้จอหน้าจอ display นะครับ เชื่อมต่อได้ละ ว่า เป็น Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto อืมหน้าจอแบบสัมผัส อันนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานยากนะครับ ใช้งานง่ายนี่ มีปุ่มนี่มีคาเมล่าด้วยโอ้โห คันนี้มีกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็นี่ มีรอบกล้องรอบคันเนี่ยมันก็ดีแล้ว แถม ยังขยับเนี่ยเส้น guideline นะครับ ขยับตาม การหมุนพวงมาลัย แล้วเวลาถอยเนี่ย ถ้ามีสิ่งกีดขวางด้านหลังเนี่ย มันก็จะมีเซ็นเซอร์เป็นสัญญาณเตือนให้ด้วย โอ้สุดยอดมากปลอดภัยสุดๆครับ ไล่ลงมาครับ นี่ เพิ่มมานี่ครับ สิ่งที่เพิ่มมาในตัว Almera ตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็น Wireless Charge แล้วนะครับนี่ชาร์จโทรศัพท์ได้ แล้วก็ยังมีช่อง ยู เอส บี ให้อยู่ นี่ นี่ครับพอเราวางโทรศัพท์ไปยังชาร์จอยู่ ปุ่ม Start ครับ เกียร์เนี่ย เดิม ช่องวางแก้วสองใบ มีกล่องเล็กๆใบหนึ่ง ดีไซน์ห้องโดยสารนะครับ ก็ คือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยก็คือเรื่องของจุดที่เป็นผิวสัมผัสนะครับ พวกนี้ ทั้งคันเลยตรงไหนสัมผัสบ่อยเนี่ย มันจะนุ่มแหละเออเป็น soft touch แล้วก็นี่กลับมาที่พวงมาลัยพวงมาลัยนี่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นหนังแท้นะเออ แล้วในรุ่นนี้ก็นี่เบาะ มีเบาะหนังมาให้แล้ว ในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ นี่เขาจะเน้นนี่ครับ เป็น หุ้มเป็นแบบว่าเออผิวสัมผัสนุ่มๆนะครับ แล้วก็เป็นโทนสีแบบน้ำเงินนี่ ไล่มา เป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินแบบเทาๆ ด้านบนนี่ก็จะมีพวก เปิดปิดไฟนะครับ เฮ้ย ไม่คิดว่ารถ segment นี้นะครับ B segment เนี่ยผมเรียกได้ว่า เป็น B segment รถญี่ปุ่นที่ผมเพิ่งเคยเจอนี่เลย ระบบ เอส โอ เอส นะครับ มาให้ในรถด้วยระบบ เอส โอ เอส เนี่ยทำอะไร ระบบ เอส โอ เอส เนี่ยเวลาคุณเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถชนกระแทกนู่นนี่ไป แล้วเกิดคุณหมดสติ มันก็จะมีคนโทรเข้ามาที่รถคุณ ถ้าเกิดเขาโทรมาสามครั้ง แล้วคุณไม่รับ เขาก็จะติดต่อรถตำรวจรถพยาบาลเนี่ยมาที่รถของคุณเลย ซึ่งรถคันนี้มันก็จะปล่อยสัญญาณ จี พี เอส ออกไปด้วยอ่าแต่ถ้าเกิดคุณแบบ มีโรคประจำตัว เฮ้ย ทำไมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวะ หรือว่า รู้สึกอันตรายอ่ะ ไปในที่เปลี่ยวๆไม่ค่อยปลอดภัยละ ดูแบบเฮ้ยเหมือนจะหลงหรือเปล่า ดูไม่ค่อยดีเนี่ย นี่เลยครับ กดเลยครับ เอส โอ เอส ครับ วิธีใช้ก็นี่ กดตึ้ง แล้วทีนี้นี่คุณเห็นไหม มันจะมีปุ่มสีแดงๆเนี่ย เขาบอกว่าให้กดแช่ไว้ เนี่ยผมจะโทรเข้ามา
สวัสดีครับสวัสดีครับบริการรับสายบริการครับ
อ่ะสวัสดีครับ พอดีว่าทดสอบรถอยู่อะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณผู้ต้องการที่คอสวัสดีครับ
เฮ้ย ครับผม ขอบคุณครับ เฮ้ย ตอนแรกอะทางเทคนิคบอกว่า ระบบเนี้ย คุณโยคุณเนี่ยไปลองกดดูได้นะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ connect เพราะว่ามันยังไม่ได้เริ่มใช้งานณณวันนี้เนี่ย ก็เป็นรอบแบบว่า ให้สื่อมวลชนนะมาทดลองรถดูก่อน ก่อนที่จะเปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย พอผมมากดไป เฮ้ย ไม่รู้จะปิดตรงไหน มันเชื่อมต่อไปที่ call center ให้ด้วย ซึ่งใช้งานได้จริงอ่ะตะกี้นี้ถ้าเกิดเราดูกันในเวลานั้นก็ไม่มากนะ เขาก็ติดต่อมา เฮ้ย อันนี้นี่บอกเลยว่า เฉียบใช้งานได้จริงเยี่ยมไปเลย หลังจากที่เราได้ลองระบบนี่นะครับ เอส โอ เอส นะครับ ที่เขาติดมาในรถคันนี้เนี่ยก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าในรถคันนี้เนี่ยเจ้า Almera เนี่ยแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเขาก็อัดแน่นมาด้วยระบบความปลอดภัยแบบเต็มที่อ่ะเต็มเหนียวอ่ะซึ่งก็ปลอดภัยแล้วถุงลงถุงลมนี่ครบเลยนะ แต่พอเขาเพิ่มตัว เอส โอ เอส เนี่ยมันเหมือนแบบ ตัวช่วยสุดท้ายจริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยตัวนี้ช่วยได้จริง ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ลองกดให้ทุกคนดูแล้วเนอะว่ามันก็ใช้ได้จริงแม่ง ประทับใจว่ะเยี่ยมจริง สำหรับรถที่ segment นี้นะครับและที่สำคัญประกอบในประเทศแล้วด้วยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับว่าเป็นยังไงเผื่อคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน เอ่อที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังนะครับของ นิสสัน อัลเมร่า ตัวโฉมใหม่นะครับซึ่งมิติตัวถังอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ เหมือนเดิมครับยังก็ยังคงเป็น เหมือนเมื่อสามปีที่แล้วนะครับซึ่งทำออกมาได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ผมเลยมานั่งให้ดูครับ อันนี้คือ ที่นั่งด้านหน้าที่ผมเป็นคนขับอยู่แล้วนะครับผมมันสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับก็ขยับเบาะมา ได้ขนาดนี้แล้วก็นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งได้ สบายที่สุด ก็จะเห็นนะครับว่าเข่าเกือบจะติดนะครับหัวนี่โอเค ไม่ได้ติดมากมายสำหรับรถ B segment นะครับกับคนรูปร่างอย่างผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าถ้ามีคนไซส์ผมเนี่ยไซส์ยักษ์เนี่ยมานั่งอยู่ด้านข้างตรงนี้สักคนเนี่ยผมก็ว่าก็ยังนั่งได้อยู่นะก็ไม่รู้สึกอึดอัดอะไรครับตำแหน่งเอนเบาะก็กำลังดีพิงหัวก็โอเคครับมาดูกันเรื่องดีไซน์นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงครับที่ผมบอกไปว่ามันมีเรื่องของจุดสัมผัสต่างๆเนี่ยเนี่ยเออต่างๆพวกนี้มันก็เป็นแบบ เป็นนุ่มๆแล้วนะ ไม่ได้แข็งๆเหมือนเดิมเนี่ยนุ่มหมดเลยแล้วก็สีเนี่ยสีตัวนี้เนี่ยที่เป็นสี เทาๆฟ้าๆเนี่ยมันก็ไล่มาจากข้างหน้ามาถึงข้างหลังสวยงามอันนี้คือบอกเลยว่า สวยงามขึ้นมากแล้วก็เวลาผมนั่งอยู่ที่เบาะหลังเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะผมยังมองทัศนวิสัยด้านหน้าได้ชัดเพราะว่าเป็นการดีไซน์แบบ theater seat ครับ ที่นั่งแถวหลังเนี่ยจะสูงกว่าแถวหน้าเล็กน้อยถ้าเกิดมันสูงเท่ากันหมดเนี่ยผมก็จะนั่งแล้วก็จะจมลงไปทีนี้ผมก็จะอาจจะรู้สึกอึดอัดอ่า อีกไฮไลท์หนึ่งของเขานะครับเขาบอกว่าการออกแบบที่นั่งในตำแหน่งคู่หน้าเนี่ย มันเป็นแบบ zero gravity zero gravity ก็คือการนั่งแบบ จุดสัมผัสของตัวเราทั้งหมดเนี่ยมันจะสัมผัสกับเบาะครับ น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยก็จะโดยโดนถ่ายถ่ายเทไปทั่วทั่วตัวไม่ได้แบบถ่ายไปจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่าเวลาขับระยะทางที่มันไกลๆเนี่ยไกลมากๆเนี่ย จะลดอาการเมื่อยล้าคือไม่ได้ทุกข์ทรมานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม แล้วคุณสังเกตอะไรไหม เนี่ยรถสตาร์ทอยู่นะ แต่เงียบมากเลย เงียบมากๆเลย แต่ตอนขับอะไม่รู้เป็นไงนะ เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นกระจกแบบ acoustic glass ครับ ก็คือกระจกที่มันกันเสียง มันมีเทคโนโลยีการทำมาทำให้เสียงจากข้างนอกเนี่ย มันเล็ดลอดเข้ามาข้างในเนี่ยน้อยมาก ไปลองขับดูถึงจะรู้นะครับ แล้วก็มี ISOFIX นะครับ ก็สำหรับคนที่มีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยก็สามารถแบบเอาคาร์ซีทเนี่ยมาติดมาวางได้เลย โอเคครับสำหรับที่นั่งด้านหลังนี่ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อะไรครับ
อ่าพี่บอสครับ
พี่บอสนะครับพี่บอสสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บอสเป็นอะไรครับแนะนำตัวเองครับ
อ่าในส่วนของ อาร์ แอนด์ ดี ครับ
เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูดีกว่า
ได้ครับหลักๆของ performance ในการขับเนี่ยจะเหมือนเดิมเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะ handling เบรกช่วงล่างอัตราเร่งเหมือนเดิมเลย
ครับ
ไม่ได้มีการปรับปรุงอะไร
เพราะคันคันนี้นี่คือทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิม
ใช่ครับในเรื่องของ Dynamic
อ่าครับ ก็จะเปลี่ยนเรื่องของรูปร่างหน้าตากับสิ่งที่เรามองไม่เห็นแค่นั้นเอง
Performance อ่าฮะ
อ่าฮะ ก็มันเป็น B segment นะพี่ มันก็เน้นความคล่องตัวนะ รถแบบใช้ในเมืองอะไรเงี้ย
ใช่ครับ คือเหมือนเราเซตความไวของพวงมาลัยนะให้ match กับกลุ่มของลูกค้า คือทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง
อ่า
เพราะงั้นความไวและก็การตอบสนองของพวงมาลัยจะไม่ได้ไวจนเกินไปแล้วก็จะไม่ช้าจนเกินไป
ครับ อ่าผมว่ามันก็ค่อนข้างเฉียบคมนะพี่ในความเร็วแบบ
ใช่ครับ
City Limit อะก็ยี่สิบสี่สิบอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ซ้ายครับ อันนี้คือจำลองแบบ city ในเมืองความเร็ว ยี่สิบ
อ่า ก็คือเข้านี่
ช้าๆเป็นโค้ง S
เข้าแบบในซอยแคบๆกันไป
อ่าใช่ครับใช่
อ่า ผมว่าเออ
สงสัยไม่ได้ตั้งกลวยใหม่มั้งอันนี้แปลก
โอ้เฮ้ย แต่ก็ได้อยู่
ๆ <laughs> เมื่อกี้
เฮ้ย พี่ ตะกี้นี้นึกว่าอัดเข้าไปแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ คันนี้นี่ก็เครื่องหนึ่งพันเทอร์โบ
หนึ่งพันเทอร์โบ
อัตราสิ้นเปลืองนี่เป็นไงบ้างครับพี่ ที่เขาจากโรงงาน
ก็เท่าเดิมเลยครับเท่าเดิมเลย
ที่โรงงานเขาเคลมไว้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามครับ
อ่า คือคันนี้ผมขับอะแล้วผมก็รู้สึกเลยว่ามันพวงมาลัยมันค่อนข้างแบบแม่นมากอะแล้วก็น้ำหนักดีครับ
ครับ ครับ
ผู้หญิงขับได้อะผู้ชายก็ขับได้
ใช่ใช่
คือตอนนี้เรารู้สึกแล้วว่า ความความเฉียบคมของพวงมาลัยเนี่ยมันมันเฉียบคมมาก
ครับ
แล้วก็น้ำหนักของพวงมาลัยดีมาก
ครับ
สำหรับผู้หญิงเนี่ย ผมว่าสบาย
ใช่ใช่
คนชอบขับรถก็ยังสบายอ่าใช่ครับ
ขับในเมือง
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วถ้าใช้งานปกติเนี่ยผมว่าพันหนึ่งอะเครื่องยนต์พันหนึ่งอะพอเหลือเฟือเลย
เหลือๆเลยใช่ครับ
เหลือมากอะแล้วก็ยิ่งมีเทอร์โบด้วยเวลาเราอยากจะเร่งอยากอะไรมันก็มันก็ยังได้อยู่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าไอ้เจ้านิสสัน อัลเมร่าตัวเนี้ยพี่มันมีระบบช่วยเบรกด้วยครับ
ครับ ก็คือ เอฟ อี บี อะครับ
ในความเร็วต่ำขนาดไหนครับ
อ่าคือจริงๆอะเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรอะ ถ้ามันมีจับวัตถุข้างหน้าอย่างเงี้ยครับมันก็จะช่วยเบรก
ครับ
อา
อ่า
อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่มันมีกล้องเข้ามาช่วยจับเนี่ยมันเหมือนเป็นการวิเคราะห์ว่า
ครับ
เออ ข้างหน้ามันเป็นรถนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยวิเคราะห์ว่า เออ ถ้าเรายังไม่เบรกเนี่ย รถเขาก็จะช่วยเบรกให้เลย
อืม เพราะผมว่าส่วนมากอุบัติเหตุอะนอกจาก ความเร็วอะไอความช้าเนี่ยแหละตัวดีเลย
อะฮะ
เวลารถไหลๆช่วงไฟแดงอะไรเงี้ย
ใช่ๆคือบางทีเราเผลอ อย่างเงี้ย
อ่า มันก็จะช่วยเบรกเลยครับ
ใช่ เพราะอย่างบางทีผมขับเองอะ
อืม
บางทีผมแบบเผลอเงี้ย ไหล ๆ เงี้ย
อ่าฮะ
ข้างหน้าเขาเบรกแล้ว เราดันลืมเบรก รถมันก็เบรกให้เอง
อ่า เออ เนี่ย ขับมารู้สึกเลยว่าเงียบ
ครับ
มันเพราะว่าเครื่องมันเล็กด้วยพี่ แล้วก็ไอตัวกระจกเนี่ยครับ
การเก็บช ใช่ การเก็บเสียง อันนี้คือครบรอบแล้ว ออกได้เลยครับ
อ่าครับ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นกระจกที่เก็บเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กันเสียงลม
อืม
หลัก ๆ เลย เพราะว่ามันจะเป็นตัวกระจกข้างหน้า มันจะช่วยในเรื่องแบบเสียง กันเสียงลมเข้า
เพราะผมอะ
ในระดับหนึ่ง
ผมมันรู้สึกเลยว่าทั้ง Almera ตัวก่อนหน้านี้กับตัวนี้เนี่ย
อือฮึๆ
ไฮไลท์ของเขาเนี่ยที่ทำให้ผมรู้สึกเลยคือมันเงียบ
อือฮึ ใช่ครับ
มันเงียบแบบถ้าคนขับรถไฟฟ้าเงี้ยมาเจออย่างนี้เข้าไปอะ
อา
แบบอาจจะงงว่าเอ๊ะนี่รถรถไฟฟ้าหรือว่ารถอะไร
อะฮะ <chuckles>
เงียบมากเงียบมาก สุดยอดมากครับพี่ ขอบพระคุณมากครับ
ใช่ครับ
ครับและนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะครับของ นิสสัน อัลเมร่า นะครับหรือว่าเป็นของ นิสสันเลยก็ได้เนี่ย กับรถ B segment นะครับที่มาพร้อมกับระบบ นี่ไม่ใช่ระบบสิแอปพลิเคชันครับที่ใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชัน Nissan Connect ครับนี่มันเป็นยังไงมาดูกันครับ นี่ครับ Nissan Connect Nissan Connect ทำอะไรได้บ้าง Nissan Connect ก็จะ บอกต่างๆนะครับเกี่ยวกับสถานะของรถยนต์คันนี้นะครับ ก็จะบอกเลยครับว่ารถคันนี้เนี่ย วิ่งไปแล้วเนี่ยระยะทางเท่าไหร่นะครับนี่ก็จะวิ่งไปสามร้อยสิบหกกิโลเมตรครับก็เนี่ยก็ตรงนะ แล้วก็จะบอกสถานะรถว่าตอนนี้รถล็อกอยู่เปิดล็อกปิดล็อกนี่ได้หมดจะมีแบบว่าเวลาหารถไม่เจอก็มีเปิดไฟได้บีบแตรได้ สตาร์ทรถก็ได้อะสตาร์ทรถผ่านแอปตัวนี้ก็ได้อืมถือว่าโอเคก็ครบเครื่องนะครับก็ถือว่า ครบเครื่องมากๆครับสำหรับ นิสสัน อัลเมร่า ตัวโฉมใหม่ตัวนี้ไม่ใช่แค่หน้าตาของมันแล้วล่ะไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์แล้วล่ะมันมีทั้งระบบ การขับขี่ที่เปลี่ยนไปนะครับคือปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับตัวช่วยเหลือมากยิ่งขึ้นแล้วก็สะดวกสบายด้วยแอปพลิเคชันครับ นี่ครับผ่านไปแล้วนะครับกับการทดลองขับครับ นิสสัน อัลเมร่า ตัวโฉมใหม่นะครับตัวสองศูนย์สองสามครับวันนี้เนี่ยเราก็มากันพร้อมกับนี่พายุฤดูร้อนครับสายฝนโปรยปลายครับกับในสนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับกับการที่มาดูก่อนใครเขาเลยกับเจ้าตัว นิสสัน อัลเมร่า ตัวโฉมใหม่ตัวปรับปรุงนะครับ หน้าตาไม่ใช่รูปร่างนะหน้าตาเพราะว่ารูปร่างลักษณะเอ่อรูปร่างเนี่ยแล้วก็ สัดส่วนเนี่ยยังคงมาตรฐานเดิมไว้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยยังคงเช่นเดิมสนุกสนานครับแล้วก็ไว้ใจได้ ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับนี่และที่สำคัญเลยการมาครั้งนี้ของเขาเนี่ย หน้าตาแน่นอนครับเปลี่ยนไปดูดีขึ้นมากครับแล้วก็ชุดแต่งเพียบคือใครที่ชอบแต่งรถเนี่ยผมแนะนำเลยเจ้านิสสัน อัลเมร่าตัวนี้เนี่ยของแต่งเพียบครับ อ่าแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาในรถนะครับทั้งระบบความปลอดภัยต่างๆที่เพิ่มขึ้นมามีนี่กล้องหน้ารถ ที่จะช่วยทำงานร่วมกับเรดาร์รอบรถนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นทั้งตัวเราเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบๆการขับขี่นะครับอ่า ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ